สวัสดีครับมุมคนดูที่น่ารักของผมทุกท่าน สวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์ทุกคนรีวันนี้เราจะมาพูดถึงมือถือสเปคดีๆหน้าจอใหญ่ๆ ตัวคุ้มตัวจบอีกหนึ่งรุ่นครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีมือถือที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว ใครที่กำลังมองหามือถือใน range ราคาประมาณ 6,000 บาท ฝากรุ่นนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันแน่นอนครับวันนี้ครับตามชื่อคลิปครับเราอยู่กับเจ้ารุ่นนี้ครับ Huawei Nova Y70 รุ่นนี้สเปคน่าสนใจมากนะท่านผู้ชม เปิดราคา 5,999 บาทในบ้านเรา สิ่งที่คุณจะได้มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ใหญ่มากๆ ใหญ่ถึง 6.75 นิ้วได้ชิปเซ็ต Kirin 710 ประสิทธิภาพเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็น่าสนใจมากๆ ใครที่เป็นสายเกมมีงบราคาไม่เกิน 6,000 บาท ไม่ควรพลาดจริงๆ ได้แบต 6,000 ได้ชาร์จไว 22.5 วัตต์ มีกล้องหลังมาให้จัดหนักจัดเต็มถึง 3 เลนส์นี่คือสิ่งที่คุณจะได้บน Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้ถ้าเราจะพูดถึงตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 สีได้แก่สี Crystal Blue สี Crystal Blue ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ แล้วก็มีสี Midnight Black ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมก็แล้วกัน ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆเนี่ยเรามาดูกล่องของเจ้ารุ่นนี้กันก่อนว่าหน้าตาแพ็กเกจกล่องเป็นยังไง ภายในกล่องเขาแถมอะไรมาให้เราบ้าง หน้าตาแพ็กเกจกล่องของ Huawei Nova Y70 รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ เรียบหรูดูดี มีสไตล์เหมือนเดิมครับ ต้องมีสตังค์ด้วยนะฮะกำเงินไว้เลย 6,000 บาทถึงจะได้ใช้ รูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็ตามแบบสไตล์ของมือถือของ Huawei นะครับ ส่วนใหญ่มือถือของ Huawei เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องที่เป็นสีขาว ตัวนี้ด้านหน้าเขาก็จะมีเขียนว่า Huawei Nova Y70 รุ่นนี้เหมือนเดิมไม่มี GMS มาให้ครับ แต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งาน มาพร้อมกับ Huawei App Gallery มาให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ หน้าตาแพ็กเกจกล่องหลักๆประมาณนี้นะ ตอนที่ทุกคนซื้อนะครับแรมให้มา4 กิกครับ ROM 118 กิกนะครับ สีที่ผมได้มาคือสี Crystal Blue เปิดมาสิ่งแรกเลยนะครับ ที่เราจะเห็นจริงๆแล้วเราจะเห็นตัวเครื่องด้านในอุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ 1 อัน หน้าตาวงกลมๆดูดีเลยทีเดียว มีเคสใสมาให้ 1 อัน แถมเคสใสๆงาน TPU ดีๆ มีความหนาพอสมควร เคสที่แถมมางานดี สมุดคู่มือมาให้ 1 เล่มนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ หน้าจอติดฟิล์มให้เรียบร้อยภายในกล่องมีเคสมีฟิล์มมาให้เลย อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ Type C แถมมาให้ 1 เส้นสีขาวๆ มีอะแดปเตอร์ตัวนี้แถมมาให้เป็นแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่าเครื่องขายจะแถมมาเหมือนเครื่องสื่อหรือเปล่า แต่ว่าที่แถมมาได้ชาร์จไว 22.5 วัตต์มาในกล่องเลย หลักๆ อุปกรณ์มาในกล่องประมาณนี้ตอนที่ทุกคนซื้อนะครับ มีเคสมีฟิล์มแถมมาในกล่องเลย ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม หูฟังไม่มีแถมมาให้ตามแบบสไตล์ของมือถือแบรนด์จีน รุ่นทั่วๆไปหลักๆอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันดูสักนิดหนึ่งเคสที่แถมมาในรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแถมมาดีนะครับแน่นอนเคสแถมกับเคสที่เราซื้อแยกเนี่ยมันจะแตกต่างกันเพราะว่าเคสแถมมันจะให้มาดีกว่า เคสที่แถมมาถ้าใส่กับสี Crystal Blue นะครับก็จะเน้นโชว์ตัวเครื่องสวยเลยทุกคนพรีเมียมมากทุกคน body แบบนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับเราจะเห็นแค่มือถือที่เป็น mid-range หรือว่าเรือธงของหัวเว่ยเท่านั้น แต่ปัจจุบันมือถือ 4-5 พันของแบรนด์หัวเว่ยเนี่ยคุณก็จะได้ความพรีเมียมไม่แตกต่างจากมือถือ mid-range หรือว่าเรือธงของค่ายนี้นะครับกล้าการันตีเลยว่ามือถือในราคา 5,000 ถ้าเราจะพูดกันแบบตรงๆเลยนะฮะพูดถึงความพรีเมียมเนี่ยไม่มีใครกล้าให้ดีไซน์ที่พรีเมียมเหมือนหัวเว่ยอีกแล้ว โดยเฉพาะรุ่นนี้ใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็จะมีเว้นในส่วนของสแกนนิ้วมือมาให้ ปุ่ม power ตรงนี้ก็จะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ ด้านบนเว้นพอร์ตไมค์ตัดเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านล่างก็เว้นพวกลำโพงพอร์ตชาร์จรูฟัง 3.5 มาให้ เคสที่แถมมางานดีนะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแนบกับตัวเครื่องดี แล้วก็เวลาที่เราจับ feeling การจับดีมากๆ ต่อมาเรามาพูดถึงดีไซน์ของ Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ต่อดีกว่า ถ้าเราจะพูดถึงดีไซน์ของ Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ ผมจะพูดแค่สี Crystal Blue ความสวยงามก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย เรื่องแรกสิ่งที่อยากให้ทุกคนทราบเอาไว้เลย ถ้าใครที่ซื้อสีนี้ คุณจะต้องทำใจเรื่องของความสกปรกเพราะว่าอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดหนึ่ง ความสวยงามรุ่นนี้ถ้าให้เป็นคะแนนเทียบกับใน rate ราคา 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยครับทุกคน ด้านหลังฝาหลังนะครับเขาจะมาพร้อมกับดีไซน์ฝาหลังแบบ 2.5D ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นกับมือถือใน rate ราคานี้สักเท่าไหร่ งานประกอบดีมากทุกคน สีสวยมากๆ สี Crystal Blue เวลาที่สะท้อนแสงสวยมากๆ ด้านหลังก็จะแอบ curve curve ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ด้านหลังก็จะมีตำแหน่งของกล้องหลังมาให้3เลนส์ได้กล้องหลัก 48 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้5ล้าน มีเลนส์ depth มาให้ 2 ล้าน ข้างๆ มีปุ่ม power ตรงปุ่มเพราะว่าเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มีไมค์ตัดเสียงมาให้ด้านบน ด้านซ้ายมีสล็อตใส่ซิม รุ่นนี้เป็นแบบ hybrid slot แต่ว่าตัวเครื่องก็ให้มาเยอะนะ ได้รอม 128 กิกกับในราคาประมาณ 6,000 เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ มีไม่กี่รุ่นนะที่จะได้รอมขนาดนี้ ด้านล่างก็จะมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C รองรับชาร์จไว 22.5 วัตต์ มีรูฟัง 3.5 มาให้ มีลำโพงหลักมาให้ รุ่นนี้ลำโพงได้ลำโพงตัวเดียวนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ย ในรุ่นนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้เป็น power bank ชาร์จให้มือถือเครื่องหลักของเราได้ด้วย สามารถแชร์แบตเตอรี่ให้กับมือถืออีกหนึ่งเครื่องได้เลย ฝาหลังหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มีโลโก้หัวเว่ยเห็นไหมติดรอยนิ้วมือง่ายนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ พอตัวเครื่องมันสวยเนี่ย มันก็ต้องแลกกับความสกปรก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาการใช้งานหรอกนะครับ เพราะว่าเราเอาผ้าเช็ดมันก็ออกแล้ว งานประกอบดีนะครับ แล้วก็วัสดุที่ให้มาดีมากๆ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของหน้าจอกันต่อดีกว่า Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ถ้าเราพูดถึงหน้าจอครับ รุ่นนี้ครับเป็นมือถือที่เหมาะ มากๆและมากๆกับคนที่หามือถือที่หน้าจอใหญ่เหมาะที่ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่มีอายุใช้มากเพราะว่าสิ่งที่คุณได้เลยครับคุณจะได้มือถือหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.75 นิ้วนะครับเกือบ 7 นิ้วนะท่านผู้ชมหน้าจอรุ่นนี้สีสันโอเคเลยความละเอียดรุ่นนี้ให้มา HD แล้วก็ในรุ่นนี้ refresh rate จอ 60 Hz ด้านหน้ามีติ่งแบบหยดน้ำมาให้มีตำแหน่งของกล้องหน้าขอบจอค่อนข้างบางนะครับสำหรับในรุ่นนี้การทัชโอเคมากกับในราคานี้สีสันเท่าที่ไปดูคอนเทนต์ต่างๆเอาไปดู YouTube โดยรวมผมให้ผ่านนะกับในเลนส์ราคานี้นะครับจัดว่าไม่ได้แย่หน้าจอใหญ่ดูหนังแบบสะใจดีเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะชอบโดยเฉพาะคนที่อยากจะได้มือถือหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยน่าจะถูกใจคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปไม่ต้องไปเอื้อมดูแบบนี้นะฮะสีสันก็เอาเป็นว่าตามแบบสไตล์ของมือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ LCD ก็แล้วกันนะครับสีอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับหน้าจอใหญ่ดีเหมาะมากๆกับคนที่ชอบมือถือหน้าจอใหญ่ๆเรื่องต่อมาเรามาพูดถึงสเปคและการใช้งานกันต่อดีกว่าถ้าเราจะพูดถึงสเปคครับ Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ทางด้านของสเปคสิ่งที่คุณจะได้เลยครับคุณจะได้ชิปเซ็ต Kirin 710 ชิปเซ็ตตัวนี้ผมกล้าพูดเลยว่าเร็วและแรงกล้าการันตีเลยว่าแรงกว่า MediaTek Helio G88 มีแรมมาให้4 GB ROM 118 GB นะครับบลูทูธรุ่นนี้ให้มาเป็นบลูทูธ 5.1 แต่ว่า Wi-Fi ข้อจำกัดของ Kirin 710 เพื่อนๆจะไม่สามารถใช้งาน Wi-Fi 5G ได้นะครับรุ่นนี้จะรองรับแค่ Wi-Fi 2.4G เท่านั้น มีแบตมาให้ 6,000 เรื่องของสเปคโดยรวมเนี่ยกับในราคา 6,000 ผมคิดว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆได้แรม4 ROM 118 นี่ก็คุ้มแล้วนะครับมารวมกับตัว Kirin 710 ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความแรง แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องของการประหยัดแบตสเปครุ่นนี้ให้มาดีมาก เรื่องการใช้งานอันนี้อาจจะยาวหน่อย แล้วผมจะมาลองใช้ให้ดูนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำรีวิวของ Huawei หลายๆ รุ่น มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาหาผมเยอะพอสมควร พอไม่มี Google Mobile Service ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านตัว Google Play ได้แล้วเนี่ย การใช้งาน Line การใช้งาน Facebook หรือว่าพวก TikTok การแจ้งเตือนต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับมือถือที่มาพร้อมกับ Google Mobile Service หรือว่าดาวน์โหลดผ่านตัว Google Play จริงๆ ถ้าเราจะพูดถึงการใช้งานถามว่าลำบากไหม ถ้าเราจะพูดกันแบบตรงๆ ไม่อวยลำบากครับ แต่ว่าณตอนนี้โดยเฉพาะในรุ่นนี้นะครับ Huawei เนี่ยเขามีการแก้เกมมาได้ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า Huawei โดนตัดเรื่องของการใช้งาน Line ไปใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับณตอนนี้เขาก็มีการแก้เกม แล้วก็สามารถใช้งาน Line ได้ตามปกติ ส่วนการโหลดแอปเหมือนเดิมนะครับ ตามแบบสไตล์ของ Huawei เนี่ยนะครับเขาก็จะโหลดแอปผ่านตัว Huawei Gallery นะครับ ถามว่าลำบากไหม ส่วนตัวผมคิดว่าลำบากนิดนึง เพราะว่าบางแอปที่เราต้องการเนี่ยใน Huawei Gallery เขาจะไม่มีให้เราดาวน์โหลด และส่วนใหญ่การติดตั้งแอปจะติดตั้งผ่านตัว APK เท่านั้นโดยเฉพาะพวกเกมที่เป็นแบบเกมแบบ PUBG ROV หรือว่าจะเป็น Apex Legends ถ้าคุณจะซื้อรุ่นนี้จริงๆนะครับผมอยากจะให้คุณไปดาวน์โหลด APK Pure เอาไว้ เพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะมากๆ การรับชม YouTube ถามว่าทำได้ไหม จริงๆแล้วทำได้นะครับทำได้ 2 วิธีคือเราสามารถที่จะดูผ่านตัวเบราว์เซอร์ของ Huawei หรือว่าเราจะดูผ่านตัว G-Spec ของ Huawei ก็ได้ พวกแอปต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานผ่านตัว G-Spec ได้ ถ้าใครอยากจะดู YouTube จริงๆนะฮะ สามารถที่จะเข้าไปดูใน G-Spec ได้เลย แต่ว่าอาจจะช้านิดหน่อย อาจจะต้องรอประมวลผลสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ช้ามาก การรับชม YouTube ก็เหมือนกับมือถือรุ่นปกติที่เราใช้งานกัน สิ่งนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวล โดยเฉพาะคนที่ดู YouTube ต่อมาเรื่องของการใช้งาน Line ผมได้ลองแจ้งเตือนดี แจ้งเตือนดีมาก ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Messenger กล้าการันตีเลยว่าแจ้งเตือนดีมากๆ Line วิธีการดาวน์โหลดนะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Huawei App Gallery นะครับณตอนนี้พิมพ์คำว่า Line เขาก็จะมีให้เราดาวน์โหลดแล้ว ผมอยากให้ทุกคนดาวน์โหลดทั้งหมด 2 แอป มันจะมีแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Light Home นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเนี่ยครับให้ดาวน์โหลดตรงนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ให้เราดาวน์โหลด Line ทีหลังนะครับ ถ้าเรากดดาวน์โหลด Line มันจะเป็นการดาวน์โหลดแบบ APK Line การใช้งานต่างๆ เท่าที่ผมลองใช้นะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ ปกติดี ลองใช้งานพวก Map Location อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ เดี๋ยวจะลองให้ดู นี่เห็นไหมฮะ สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ที่เราแบบใช้งานในมือถือรุ่นทั่วๆไป ส่วนการแจ้งเตือนถามว่าการแจ้งเตือนเป็นยังไงบ้าง การแจ้งเตือนค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู ผมจะลองกด ปั๊บปั๊บ นี่ขึ้นละ เห็นไหม ใครที่บอกว่าใช้หัวเว่ยและไลน์แจ้งเตือนไม่ดีเนี่ย ผมว่าเขาไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยทำไมผมใช้แล้วมันปกติเห็นไหมฮะ การแจ้งเตือนเร็วมากๆอ่ะเดี๋ยวเราลอง Messenger บ้าง ผมจะลอง Messenger เนี่ยเห็นไหมฮะ การแจ้งเตือนปกติเลย นี่คือการใช้งาน Huawei Nova Y70 ที่ผมประสบพบเจอ มีข่าวว่า Huawei ใช้ Line ไม่ได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้เขาแก้เคมมาดี แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติ แต่ว่าการดาวน์โหลดเนี่ยถ้าเป็นแอปต่างๆ อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย เมื่อเทียบกับมือถือรุ่นทั่วๆไป อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพื่อที่จะเรียนรู้มัน แต่พอคุณได้เรียนรู้มันเนี่ยนะครับ มันจะใช้งานได้ง่ายมากๆ และจุดเด่นของ EMUI เวอร์ชัน12 ที่คุณจะได้บน Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ จะได้มือถือที่มาพร้อมกับหน้าตา UI ที่สวยมากๆ ผมกล้าพูดเลยว่า ถ้าเราจะพูดถึงความลื่นไหล ไม่แพ้ค่ายอื่นแน่นอนนะครับ ROM เสถียรแล้วก็ลื่นไหลมากๆ มีช้าแค่บางจังหวะ จะพูดว่าไม่ช้าเลยก็ไม่ได้ เพราะว่ามือถือในราคานี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีช้าบ้าง นอกจากนี้การใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูพวก AnTuTu พวก Netflix พวก Sensor Box สักนิดหนึ่งก็แล้วกัน Kirin 710 ผลคะแนนในรุ่นนี้ที่ทำได้ที่ผม test ได้นะครับ จะอยู่ที่ 5,246 คะแนน คะแนน GPU 32,182 คะแนน ก็จัดว่าไม่ได้แย่นะครับ ค่อนข้างไว แรงกว่ามือถือหลาย ๆ รุ่นใน range ราคานี้ด้วยซ้ำมือถือหลายรุ่นใน range ราคานี้ที่ผมเคยรีวิวไปคะแนนส่วนใหญ่ก็อยู่ระดับประมาณแสนคะแนนประมาณนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ก็เรียกได้ว่ามีคะแนนที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ สามารถไปเทียบกับมือถือในราคา 7-8 พันสบายๆ คะแนน 200,000 ใช้งานทั่วไปเหลือๆนะครับ เล่นเกมเหลือๆแน่นอน การใช้งาน Netflix รุ่นนี้ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ปกติครับ ตามหน้าจอที่เขาให้มานะครับ ในรุ่นนี้จะรองรับเป็นแบบ L3 รองรับการแสดงผลสูงสุดอยู่ที่ HD แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ให้มารุ่นนี้สิ่งที่คุณจะต้องทราบเลยนะครับ ในรุ่นนี้จะไม่มี gyroscope มาให้ ใครที่เล่นเกมแนว Third Person ใครที่เล่นเกมพวก PUBG Apex Legends จะต้องใช้ gyroscope ในการเล่นเกมในรุ่นนี้เนี่ยอาจจะต้องทิ้งไว้พิจารณาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามือถือในราคานี้มีไม่กี่ค่ายหรอกที่ได้ gyro แล้วก็มีไม่กี่รุ่นด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ไม่มี gyroscope มาให้นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทราบเอาไว้ การใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเป็น Facebook อะไรเงี้ยนะครับการใช้งาน Facebook ใช้งาน Line ทั่วไปปกติก็ถือว่าค่อนข้างลื่นไหลนะครับ มันจะมีแอปหนึ่งที่ผมรู้สึกขัดใจก็คือ TikTok ครับทุกคนในรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้งาน TikTok เนี่ยมันจะมีความกระตุกนิดหน่อย เวลาที่เราใช้งานเนี่ยคือการใช้งาน TikTok ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะอัปเดตหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์ที่ผมได้มาเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาส่งให้คืนหรือเปล่า มันจะมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับกับการใช้งาน TikTok อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ทราบกันเอาไว้นะครับ แต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับ มันจะมีกระตุกแค่ช่วงที่เราปัดแรกๆนะครับ หลังจากนั้นพอคลิปมันประมวลผลแล้วเนี่ยมันก็จะไม่กระตุกเนี่ยเห็นไหมมันจะมีกระตุกนิดนึงช่วงหน่วงๆนิดนึงสำหรับใครที่เป็นสาย TikTok ดูรุ่นนี้เอาไว้ก็อยากจะให้ทราบสักนิดหนึ่งต่อมาเรื่องของการเล่นเกม Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ถ้าเราจะพูดถึงการเล่นเกม สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อรุ่นนี้จริงๆ ถ้าคุณจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ อยากจะให้คุณเชื่อมต่อกับบัญชีที่ไม่ใช่ Google Play เอาไว้นะครับ เชื่อมต่อกับพวก Facebook ทิ้งเอาไว้ เพราะว่าในรุ่นนี้นะครับ ถ้าคุณเล่นเกมอาทิ PUBG ROV หรือว่า Apex Legends โดยเฉพาะ Apex Legends เนี่ยนะครับ ใครที่ล็อกอินผ่านตัว Google Play เอาไว้เนี่ยนะครับ แนะนำให้ล็อกอินผ่าน Facebook เอาไว้ เพราะว่าถ้าคุณกดล็อกอินในรุ่นนี้จะไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าล็อกอินผ่านตัว Google Play เอาไว้ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทราบนะใครที่ล็อกอินเกมนะครับผ่านตัว Google Play แนะนำว่าก่อนที่จะซื้อรุ่นนี้ให้ไปเชื่อมต่อล็อกอินแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผ่าน Facebook ผ่าน Line อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าใครที่เล่น ROV ใครที่เล่น PUBG ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า ROV ส่วนใหญ่ก็จะล็อกอินผ่าน Garena กับตัว Facebook ถ้า PUBG ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีพวกล็อกอินอะไรของเขานะครับ แต่ถ้า Apex Legends ก็จะมีให้ล็อกอินเยอะก็น่าจะไม่มีปัญหา ก็แนะนำให้ไปเชื่อมต่อก่อน ถามว่าเล่นเกมเป็นไงบ้าง รุ่นนี้ผมพูดเลยว่าเล่นเกมดีมากครับ กับในราคานี้ผมให้เต็ม 10 ไม่หักเลยนะครับ กับมือถือในราคา 6,000 โดยเฉพาะคนที่เล่นเกม ROV ครับ รุ่นนี้สำหรับสายเกม ROV ครับ สามารถเปิดภาพกราฟิกสูงได้ เปิด frame rate 60 ได้ และ frame rate ดีมากๆนะครับ ดีกว่าตัวชิปเซ็ต MediaTek Helio G88 หรือว่ามือถือราคาเท่าๆกันด้วยนะครับเท่าที่ผมลองอัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็เล่นกราฟิกสูง เปิด frame rate สูง frame rate เฉลี่ยนิ่งมากๆนะครับ อยู่ประมาณ 59-61 เฟรม ใครที่ดูเอาไว้เล่น ROV รุ่นนี้นะ ถูกใจแน่นอนนะครับ frame rate ดีมากๆสำหรับ ROV นะครับ แล้วก็ดีกว่าหลายๆค่ายในราคานี้ด้วย ผมกล้าการันตีนะครับ เกม PUBG รุ่นนี้เท่าที่ผมลองนะครับ เปิดภาพกราฟิกได้ระดับสูง frame rate ระดับสูงนะครับ เปิดต่ำสุดก็เปิด frame rate ได้ระดับสูงนะครับว่าลื่นไหมก็ลื่นนะครับ เล่นได้แบบสบายๆสำหรับใครที่เล่น PUBG นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปจะไม่มี gyroscope มาให้ เพื่อนๆจะไม่สามารถเปิดใช้งาน gyroscope ได้ แต่ถามว่าความลื่นไหลลื่นไหมลื่น เกม Apex Legends เนี่ยเท่าที่ผมลองเปิดภาพกราฟิกตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เปิด frame rate 60 frame rate เฉลี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 30 เฟรม 29 เฟรมประมาณนี้ ไม่ตกกว่านี้นะครับ ราคานี้กับ Apex Legends ก็ถือว่า ใช้ได้เลย อีกหนึ่งอย่างที่จะต้องขอชมในการเล่นเกมรุ่นนี้เนี่ยนะครับคุมความร้อนได้ดีนะครับ อุณหภูมิสูงสุดเท่าที่ผมวัดได้กับการเล่นเกมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 43 องศา แล้วก็แบตอึดมากๆ รุ่นนี้เล่นเกม 1 ชั่วโมงต่อเนื่อง ผมลองเล่น Apex Legends แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วย แบตลดประมาณ 8% เองกับการเล่นเกม 1 ชั่วโมง เรื่องของแบตเรื่องของการควบคุมความร้อนในรุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับมือถือใน range ราคาเท่าๆกัน เรื่องแบตในรุ่นนี้แน่นอนตามสเปคนะครับเขาให้แบตมา 6,000 ถามว่าอึดไหม 2 วันเหลือๆนะครับรุ่นนี้แบตอึดมากๆ แล้วก็การชาร์จเท่าที่ผมลองอาจจะชาร์จช้านิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลาชาร์จอยู่ราวประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ 3 ชั่วโมง เอาเป็นว่าใครที่หามือถือแบตอึดๆ เล่นเกมไม่ร้อนเนี่ยนะครับรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน อีกหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้บน Huawei Nova Y70 รุ่นนี้นะครับคุณจะได้การใช้งานที่รองรับพวก Ecosystem ของทาง Huawei เหมือนกับมือถือรุ่นท็อปๆของ Huawei เลย รุ่นนี้เขาจะมีตัว Huawei Share มาให้เราด้วยนะครับสามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆของ Huawei ได้เลยนะครับใครที่มี Ecosystem ของ Huawei อยู่ใครที่มีพวกโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปของ Huawei เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้งาน Huawei Share ได้เลยคุ้มค่ามากๆ เรื่องสุดท้ายครับเรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันต่อดีกว่า Huawei Nova Y70 รุ่นนี้นะครับถ้าเราจะพูดถึงเรื่องกล้องเนี่ยนะครับในรุ่นนี้ก็ถือว่ามีสเปคกล้องที่จัดเต็มเลยนะครับมีกล้องหลังมาให้ครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์มุมกว้างได้กล้องหลัก 48 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็มีกล้องหน้ามาให้ 8 ล้าน กล้องถามว่าเป็นไงบ้าง เท่าที่ผมลองนะครับ เมื่อเทียบกับในราคาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ แต่ว่าผมติดอย่างหนึ่งคือภาพเนี่ยมันจะมืดไปหน่อย นอกนั้นเรื่องของ white balance การโฟกัสอะไรเงี้ยนะครับ ในรุ่นนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีที่ผมลองมา โหมดการถ่ายภาพต่างๆ ก็มีมาให้เยอะเลยนะครับ กับมือถือในราคานี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ มีโหมด Pro มาให้ มี slow motion มี time-lapse วิดีโอมาให้นะครับ มีการถ่ายความละเอียดสูง มีพาโนรามามาให้ วิดีโอรุ่นนี้นะครับก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 1080 แบบ 60 เฟรมด้วย แล้วก็ การถ่ายภาพต่างๆ ก็จะมีโหมดบุคคลมาให้ มีฟิลเตอร์มาให้เราได้เล่นนะครับ สามารถปรับ beauty จบหลังกล้องได้เลยนะครับ มีโหมดกลางคืนมาให้ แล้วก็มีโหมดรูรับแสงมาให้ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้บน Huawei Nova Y70 นะครับ ผมเป็นคนที่อธิบายเรื่องกล้องไม่เก่ง เอาเป็นว่าผมมาพูดความรู้สึกให้ฟังก็แล้วกัน กล้องสวยนะครับ แต่ติดอย่างเดียวคือภาพเนี่ยมันอาจจะมืดไปนิดนึง ส่วนกล้องหน้าก็ถือว่าโอเคนะ skin tone ดี ถือว่าใช้ได้กับในราคานี้ เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับกับการรีวิว Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ จริงๆ เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นในราคา 6,000 ที่ผมคิดว่าคุ้มนะครับ คุ้มกว่าหลาย ๆ แบรนด์ ถ้าจะพูดกันแบบตรงๆ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการใช้งาน GMS ในรุ่นนี้เนี่ย ผมคิดว่าด้วยราคานี้คุณน่าจะชอบนะ และตอนนี้การใช้งาน Line การใช้งานพวก Messenger ต่างๆ การแจ้งเตือนก็ปกติดี ใช้งานทั่วไป สบายๆนะครับ พวกใช้งานพวก map อะไรเงี้ยเขาก็มีมาให้ใช้แบบปกตินะครับ การเล่นเกมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เล่นเกมลื่น แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องเชื่อมต่อบัญชีที่ไม่ได้เป็น Google เอาไว้แค่นั้น แบตรุ่นนี้อึดมากๆ แบตอึดจริงๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้หน้าจอใหญ่ด้วยนะครับ หน้าจอใหญ่ดูคอนเทนต์ต่างๆได้แบบเต็มตาแน่นอน ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ กล้องหลังก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมีเลนส์กว้างมาให้ด้วย แล้วก็ได้เลนส์ depth 2 ล้านด้วยนะครับ เอาไปถ่ายพวกภาพ portrait เอาไปถ่ายเลนส์มุมกว้าง ถ่ายวิวตอนที่เราไปเที่ยวได้แบบสบายๆสำหรับเจ้า Huawei Nova Y70 รุ่นนี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ราคา 5,999 บาท มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 สีคือสี Midnight Black กับสี Crystal Blue ยังก็ฝากไว้ด้วยกัน หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช้ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Hangout ของเราก่อนใครครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อน หวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ จุ๊บๆ